ดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆมาแดดออกรีบเข้าสวนก่อน ยายจะไปเอาดินมาแยกไอ้ ผัก พวกกะหล่ำดาวเนาะเพื่อนๆนี่ ได้กระบะมาอันหนึ่ง เดี๋ยวจะไปเอาดินเนี่ยจะไปแยก จะไปแยกไอ้เนี้ย นี่นี่นี่ พวกกะหล่ำดาวพวกอะไรอะไรหลายๆอย่างจะเอาผักกาดแก้วไปลงนี่ดูอยู่ในนี้มันมันในนั่นอะมันไม่เป็นหัว ยายจะเอาไปลง เอ่อในบ้านผักดู มะเขือเพื่อนๆเนี่ยยายจะหากระถางใหญ่มาใส่สักสองอัน ใส่ไว้ในบ้าน ส่วนพวกนี้ก็เดี๋ยว ให้มันโตแล้วค่อยใส่กระถางมะเขือเดี๋ยวจะลองปลูกในกระถางดูสักสี่ห้าต้นนี่พริก มันเยอะเสียดายเนาะเพื่อนๆอยากจะจริงๆอยากจะแยกอีกแต่ว่ายิ่งปลูกยิ่งเยอะยิ่งแยกยิ่งเยอะ <laughs> เอาไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวถ้ามีที่ก็เอาพวกนี้ไปปลูกเนาะ ไป นี่ จะแยกแบ่งใส่เป็น เอ่อ อันนี้ ถ้าอากาศเท่านี้เอาไว้ในบ้านผักก็ได้เนาะแต่มันจะโตช้าอยู่ในนี้มันก็ชีโดชีเดปะเดี๋ยวยายปะเอาไปทำไปเอาดินใส่กระถางก่อน เดี๋ยวยายจะเอาสาระแหน่มาลงไว้ในบ้านผัก จะเอากระถางไปปลูก ไอ้ มะเขือ ส่วนอันนี้ผักกาดแก้ว โอ้ยอากาศดีเพื่อนๆแต่ว่าเพิ่งจะดีนะเมื่อเช้าฝนตก นี่เห็นไหม ยังเปียกอยู่เลยหญ้ายังเปียกอยู่เลย แต่ว่าเอ่อประมาณอีกสักสองชั่วโมงว่า ฝนจะตกอีกยายเลยรีบรีบมา <laughs> รีบมาปลูก ไม่ค่อยหนาว มาเดี๋ยวยายจะเอาผักกาดแก้วขุดขุดถมถมไว้ แต่แถวนี้แหละ ดูดูดูนี่เรดิตใกล้จะได้กินแล้วนี่ ตอนแรกอะที่ยายเอาไม้นั่น ตัวทากินเกือบหมด เนาะนี่ ฝังฝังไว้แถวนี้แหละเดี๋ยวเรดิตถอนออกก็ได้กินผักกาดแก้วเนาะ แดดออกรีบเข้าสวนได้เพื่อนๆแดดออก เอามาทั้ง ดินเลย สวยนะลูกสวยนะลูก มีคนถามยายว่าผักนู่นปลูกยังไงผักนี่ปลูกยังไงโอ้ยาย อันนี้ยายไม่มีความรู้อะไรเลยเด้อเพื่อนๆอยู่นี่มันปลูกง่าย ขุดขุดถมถมไว้ <laughs> ขุดขุดถมถมไว้อันไหนปลูกง่ายยายก็ปลูกอันไหนปลูกยากยายก็ไม่ปลูก เหมือนมะเขือเห็นไหมมะเขือเปราะยายบอกแล้วว่า ถ้าลองชุดนี้ไม่ได้กินก็ไม่ปลูกแล้ว ขุดขุดถมถมโอ้ยสลัดเนี่ยโตไปยายกินไม่หมดเลยนี่ ขึ้นเต็มเลย อันที่โรยเมล็ดไว้ก็ขึ้นเต็มเลยนี่ สลัดเนาะ โอ้ย ได้ปลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาดินใส่กระถางไปแยก ไปแยกผักในบ้าน แยกเขาทำก่อนเด้อ ไป ยายเอามา ฝังฝังไว้เออไม่รู้ว่าจะโตหรือไม่โตนี่อัน ที่ หวานหวานไว้ก็เพียบแล้วนี่ สลัด โตมาก็กินไม่ทัน ฮะ เต็มเลยนี่ ทั้งเรดิชทั้งสลัด ไปเดี๋ยวไปให้อาหารไก่แล้วก็ เดี๋ยวค่อยไปแยกต้นกล้าผักในบ้าน มา ได้กระถางมายี่สิบอันนี่ เพื่อนบ้านเอามาให้ แล้วจะแยก อันนี้แยกเอาไว้ในบ้านอีกสักหน่อยก็จะเอาไปไว้ในบ้านผัก พวกนี้มันเอาไว้ได้อยู่ ในบ้านผักมันทนหนาวได้อยู่ แต่ว่ามันโตช้า โอ้เมื่อกี้แดดออกนี่เริ่มไม่ออกแล้ว เริ่มหนาวแล้ว เมื่อกี้แดดออกร้อน ไม่ร้อนหรอกอุ่นๆใส่เสื้อบางมา ขอทำก่อนเด้อ ไปเพื่อนๆอย่าเอาแค่นี้ก่อน ขยายได้สามอย่างอย่างละแปดต้น กะหล่ำดาวกะหล่ำหัวใจ ดอกกะหล่ำ เนาะ มันยังเล็กอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งดินไอกระบะ ไม่มีเนาะรอให้มันโตกว่านี้ นี่ไปจะเอาอันนี้อีกหน่อยหนึ่งอันนี้กะหล่ำ ปม โคราบีกะหล่ำปมโคราบีเนี่ยมันยังเล็กๆอยู่ นะ รอให้มันโตกว่านี้หน่อยโตช้ามากเลยอากาศหนาว โตช้าช้า ไปเสร็จแล้วไปหาอะไรกินก่อนนี่ เชอรี่ออกดอกแล้วเด้อเพื่อนๆไปเดี๋ยวพา ไปดูดอกไม้อีกนี่ ทิวลิปใหญ่ก็ เริ่มบานแล้ว เนาะ นี่รอให้มันบานก่อนมันเสียดายมันบานไม่พร้อมกันเนาะทิวลิปเนาะ อันนี้สวย นี่ สวยมากเลยเนาะเพื่อนๆนี่ ปลูกง่ายด้วยตัดไปเสียบเสียบไว้ก็ติด ง่ายเหมือนกับสีเหลืองนั่นเลย ฟันสิงโตเริ่มบานแล้ว โอ้ย เดี๋ยวต้องไปขุดไปเดี๋ยวมาหาขุดไปคั้นส้มผักอีกรอบหนึ่งก่อนที่ว่ามันจะไม่อร่อย นะ โอ้ยดูนี่เพื่อนๆสวยโอ้ย เนี่ยกำลังอร่อยเลยโอ้ยเห็นแล้วก็อยาก วันนี้ บ่ายโมงแล้วนะยังไม่ได้กินข้าวเลยเพื่อนๆเห็นแดดออกเห็นบอกว่าบ่ายสาบ่ายสองฝนจะตกยายก็เลยรีบมา เพาะผัก แดดไม่ออกมันก็เลยไม่ค่อยบานเนาะ เย็นๆมันก็จะหุบสีขาว สีขาว นี่เห็นไหม มัน มันยังหุบๆอยู่ นี่ บานแล้วนะคะเชอรี่ เต็มต้นเลยเพื่อนๆ เต็มต้นเลยเพื่อนๆ เฮ้ยดูข้างล่างเหลืองๆดอกฟันสิงโตนะคะ นี่ อันนี้คนละอย่างกันไม่ค่อยเป็นพวง โอ้ยไหนๆก็เดินมาไปข้างล่างต่อโอ้ยข้าวก็หิว มันมืดมาแล้วฝนจะตก อยากเดินไปข้างหลัง ฟันสิงโต แม่ยายจะพาเก็บทำน้ำผึ้งผึ้งมาเอาน้ำมันเอ้ยมาเอาน้ำผึ้งนะ ผึ้งพากันมาเอาน้ำผึ้ง ข้าวก็หิว <laughs> สวนก็อยากเข้า อู้ตรงนี้เยอะเลยเพื่อนๆนี่ เห็นเปล่า นี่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  โอ้โหโอ้โหเพื่อนๆเลยโอ้โห โอ้ย อากาศดีๆเลยยายจะพาเดินไปดูในป่าตรงนั้นนะ ดอกไม้แต่ถ้ามันแดดไม่ออกมันไม่บานไง เนาะ ไม่ใช่มัน เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะต้องไปแน่ๆเลยกลัวมันจะบานหมด ดอกดอกไม้ป่า สวย เดินไปเรื่อยๆเพื่อนๆยังคิดเมนูไม่ออก ยังคิดเมนูกับข้าวเที่ยงไม่ออกหิวข้าวนะเนี่ย <laughs> หิวข้าว แต่คิดเมนูไม่ออก เดินโอ้ยเปียกขาหมดแล้วนี่ ตั้งหลายวันแล้วยังไม่ได้เดินเข้ามา ดอกไม้ เริ่มหมดแล้ว เริ่มเหี่ยวแห้งแล้ว แอปเปิล แอปเปิลก็เริ่มมาแล้ว อันนี้บานสวย บานใหญ่ อู้ปีนี้ถ้าติดหมดก็เยอะอยู่นะนี่ ลูกพีชลูกพีชอู้นู่น ออกดอกเยอะอยู่นะหวังว่า ไม่หนาวนะถ้าหนาวมาช้ำหมด อู้สวยอยู่สวยอยู่ ออกดอกสีชมพูสวย เห็นมีผึ้งมาตอมอยู่ถ้าไม่มีผึ้งมาตอมก็ไม่ติดอีกแหละ อืม ลูกอปริโคตก็ดอกออกดอกไอ้ต้นอปริโคตออกดอกเยอะอยู่ ลูกแพร ลูกแพรนะคะนี่ ดอกมันดอกมัน อันนี้ออกสีชมพูบางอันออกจะออกสีขาว พรุนนะคะพรุน โอ้นู่นอันนู้นบานแล้วไปดูอันนู้นดีกว่า อันนี้ก็พรุนทั้งนั้นเลยแถวนี้พรุนทั้งนั้นเลย พรุนหวานเจี๊ยบพรุนสีเหลืองพรุนสีเขียว อันนี้พรุนหวานเจี๊ยบ นี่พรุนสีเหลืองเอ้านี่นี่ กำลังจะบานแล้วนี่ ถ้าอากาศร้อนๆนะแป๊บเดียว พรวดพลาดพรืบเลยแหละ แอปแอปริคอตแอปริคอต ยังนึกเมนูไม่ออกเลยสงสัยเข้าสวนผลไม้มั่งเลยนึกไม่ออกเข้าสวนผักนึกออกแล้ว <laughs> แต่เข้าสวนผักนึกออกแล้วผลไม้นึกไม่ออก เมนูกับข้าว ไปเพื่อนๆนึกไม่ออกกับข้าวเดี๋ยวเข้าบ้านก่อน นี่ ร่วงละ เริ่มร่วงละ ใบเริ่มมาละ อากาศเริ่มหนาวแล้ว มันไม่มีแดดเริ่มหนาวแล้วไปหาอะไรกินข้าวเข้าบ้านก่อนไปนึกไปนั่งนึกก่อน เชอรี่นนออกดอกเต็มเลยฮะ เห็นไหม เดี๋ยวซูมให้ดูซูมได้ไหมนะเห็นไหมขาวจั๊วะเลย เห็นเนาะ เห็นไหมสวยไหม นี่ เนาะ ขาวทั้งต้นเลย โอ้ยเหยียบดอกโบตันไอ้ท้ามัวแต่ถ่ายคลิป ไปเพื่อนๆแค่นี้แหละ